วันนี้ก็จะมา บรรยายในเรื่อง โรงละครแห่งชีวิต ซึ่งโรงละครแห่งชีวิต เราจะต้อง นึกถึง ชีวิตประจำวัน ที่ทุกคนทุกท่านที่อาศัยอยู่ แม้กระทั่งท่านผู้ฟังเอง ที่ยังจะต้องอาศัยโลกใบนี้ เราจึงต้องเปรียบเสมือนโลกใบนี้เป็นโรงละคร ซึ่งโรงละครแห่งชีวิตนี้ จะเป็นสิ่งที่จะสื่อถึง ชีวิตของปุถุชน ของบุคคลที่อาศัย ดวงดาวแห่งนี้อยู่ และยังอยู่ในวัฏฏะของการ เกิดการดับอยู่ บุคคลในโลกนี้ย่อมมีอยู่สองจำพวก หนึ่ง บุคคลที่เป็นปัญญาชน สอง บุคคลที่ ด้อยปัญญา ในวันนี้จะพูด ในทั้งสองหลักนี้คือบุคคลที่มี ปัญญาและบุคคลที่ด้อยปัญญาคือปัญญาชนและบุคคลที่มีปัญญาน้อย ก่อนที่จะเข้าก็ขอเกริ่นนำไว้ว่าในโลกนี้มีบุคคลหลายๆอย่างเก่งในด้าน คนละด้านด้านเดียวกันบ้างหลากหลายสาขากันไป ซึ่งในสมัยนี้เราอาจจะได้เห็น บุคคล ที่มีการประพฤติเลวทรามอยู่บ้าง ก็จะเกิดจากการเห็นผิดคือมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งสมเด็จพระบรมศาสดาคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ไม่เคยเห็นธรรมอันไหน เป็นทุกข์ มากยิ่งกว่ามิจฉาทิฏฐิเลย เพราะมิจฉาทิฏฐิ สามารถทำลายล้างบุคคลอื่น และแม้กระทั่งตนเอง ไปสู่ความพินาศได้ ฉะนั้นแล้ว อาตมาภาพจึงจะขอยกหัวข้อธรรมคือ มีโลภะ มีโทสะ มีโมหะ คือความโลภ ความโกรธ และความหลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จัดอยู่ในบุคคลที่มีปัญญาน้อย บุคคลที่มีปัญญาน้อยจะสรรหาสิ่งต่างๆที่ตนเองอยากได้ จะหาสิ่งอื่นสิ่งใดที่ตนเอง จะสามารถเอามาได้และเสวยสิ่งนั้นอย่างมีความสุข โดยไม่คำนึงถึง ผลกระทบต่อบุคคลอื่น การที่เราจะเป็นบุคคลเช่นนี้ได้ เราจะต้องมีความคิด คือความโลภ ความคิดที่เกิดขึ้นในความโลภก็คือการที่ มันปลุกระดมจิตใจของคนเราให้ ออกมา ว่าจะต้องไปจี้ในจิตจุดจิตใจของเราจุดๆนั้นว่าเราต้องได้เราต้องอยากได้ อย่างเช่นมีนายกอยากได้ รถยนต์คันหนึ่งแต่ไม่มีปัญญาที่จะซื้อ ก็เกิดความโลภขึ้นมาแล้วว่าอยากจะได้ในสิ่งนั้น ไปโจรกรรมมา ไปขโมยมาก็จะเป็นคดีเป็นอาญาบ้านเมืองมีความผิด นี่คือจัดอยู่ในประเด็นของความโลภ เมื่อเราโลภเราได้แล้ว เราโลภมาได้อย่างสิ่งนั้นเมื่อเราเกิดความโลภอย่างมากมาย เราก็จะ ไม่มีความพอประมาณในตนเอง ยิ่งโลภเราก็ยิ่งทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร เราทุกข์เพราะเราโลภในสิ่งนั้นมาด้วยไม่สุจริตธรรมมาได้โดยที่เกิดความการทุจริต เรียกได้ว่า โลภในด้านที่ผิดผิด หลักการแก้ของความโลภได้เราจะต้องรู้ที่ตนเองก่อน เมื่อเรารู้ที่ตนเองก่อนแล้ว เราก็จะหลุดพ้นจากความโลภ โดยการที่เรามีหิริโอตตัปปะเมื่อเรามีความ ละอายแก่ใจและเกรงกลัวต่อบาปทุจริตแล้ว เราก็จะไม่มีความโลภอยากได้สิ่งของของคนอื่นไปลักขโมยเข้ามาผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายอีก หรือบุคคลที่โลภแล้วคิดไม่ได้ โลภมาและไม่ได้ในสิ่งนั้นไม่อยากได้สิ่งนั้นแต่ไม่ได้ ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น ก็จะกลายเป็น โทสะ คือบันดาลความโกรธไปในสถานการณ์นั้น เมื่อเราบันดาลความโกรธแล้วเราแล้วเราขาดความยับยั้งชั่งใจ จะไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ซึ่งเราเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าคือบุคคลที่มีความประพฤติเลวทราม ตราบใดที่เรายังมีความโกรธ ไม่มีความปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้จะทำลายทั้งชีวิตและจิตใจ ถามว่าตัวกระผมเองมีความโกรธไหมมี ตราบใดที่เรายังไม่สามารถละสิ่งเหล่านี้ได้ ความโลภความโกรธความหลงย่อมมีอยู่ในใจจะมีมากมีน้อยอยู่ที่ทำคุ้มใจของบุคคลนั้น ความโกรธในสิ่งเหล่านี้ เช่นทุกคนฟังอยู่ อาจจะมีปัญหาผิดหูผิดใจ ฟังคนอื่นนินทาไม่เข้าหูบ้างไม่ถูกโฉลกบ้าง เกิดความโมโหอยากจะตีอยากจะฆ่าเขาแล้ว ฉะนั้น เราเป็นคน เราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์อันประเสริฐ เราจะต้องใช้ปัญญา มีปัญญาให้มาก ตรีตรองให้มากใช้หลักการโยนิโสมนสิการการตรีตรองให้ถึงในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ เมื่อเราไม่สามารถที่จะตรึกตรองถึงความโกรธได้และระงับสิ่งเหล่านี้ได้ ก็แสดงว่าบุคคลนั้นมีปัญญาต่ำทราม และเป็นบุคคลที่มีนิสัยเยี่ยงกับสัตว์เดรัจฉาน ใช้กำลังเป็นการตัดสินชีวิต ใช้กำลังในการตัดสินปัญหา เมื่อโทสะเกิด ความหลงก็จะเกิด เมื่อเราหลงในสิ่งที่เราปรารถนา หลงในสิ่งที่เราโกรธ เราก็จะเกิดการพยาบาทเบียดเบียนกันขึ้น เมื่อเราหลงในสิ่งนั้นมากๆ อย่างเช่นเราหลงในรูปโฉมอันงดงามของบุคคล ไปปรารถนารับ ไปปรารถนาที่จะแย่งชีวิตคู่ครองของบุคคลอื่น เราเกิดความหลงได้แล้ว หรือเราหลงในวัตถุ หลงในร่างกาย เมื่อเราหลงในสิ่งเหล่านี้ ปัญหาก็จะเกิดในภายหลัง โดยการที่ขาดสติและจะก่อปัญหาให้เกิดกับชีวิตของตนเอง นี่คือจัดในสิ่งบุคคลที่มีความปัญญาน้อยและปัญญาต่ำทราม ในด้านต่อไปคือบุคคลที่เป็นปัญญาชน ปัญญาชนที่มีความคิดความรู้สึกนึกคิดได้แล้ว จะมีหิริ มีโอตตัปปะ มีพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่จะคอยยินดีกับบุคคลอื่น มีความช่วยเหลือคนอื่น และเมื่อเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากก็จะคอยยินดี ที่จะช่วยเหลือยื่นมือยื่นน้ำใจเข้าไปในช่วยเหลือ เหมือนกับสังคมไทยเกิดปัญหามากมาย สังคมไทยก็แสดงถึงว่าการมีน้ำใจยังมีอยู่ในสังคมไทยและประเทศนี้ ฉะนั้นเราเป็นคนไทยเอง การมีน้ำใจคืออันดับหนึ่ง เมื่อเรามีน้ำใจเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถปลูกปั้นสิ่งดีๆงามๆในตัวเองได้ และประการที่สี่เป็นประการสุดท้ายของพรหมวิหารสี่คืออุเบกขา การที่วางเฉยจากสิ่งต่างๆ ในการวางเฉยในสิ่งนี้ไม่ใช่วางเฉย ทั้งการงานวางเฉยทั้งการดำเนินชีวิตวางเฉยทุกๆอย่าง การวางเฉยในสิ่งนี้คือวางเฉยจากการทุจริต วางเฉยจากการกระทำชั่ว และหันไปกระทำในสิ่งที่ดี ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้บอกว่าในหัวข้อธรรมจะมีอยู่สองอย่าง คือมีโลกิยธรรมกับโลกุตตรธรรม โลกิยธรรมคือธรรมอันที่เป็นวิสัยของโลก ส่วนโลกุตตรธรรมคือธรรมอันที่เป็นสิ่งที่หลุดพ้นวิสัยของโลก ซึ่งวันนี้จะกล่าวเพียงแค่หัวข้อเดียวคือโลกิยธรรม ก็คือ ธรรมอันที่เป็นวิสัยของโลก คือบุคคลชาวโลกที่รู้ในหัวข้อธรรมแล้ว ก็จะยึด วิสัยดังเทวดา อันหนึ่งจะต้องมีความเกรงกลัว มีความละอาย และเป็นบุคคลที่ตระหนักถึงการกระทำของตนเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราตระหนักในสิ่งที่เราทำเสร็จแล้ว เราตรีตรองก่อนที่จะลงมือทำแล้ว เราก็จะเกิดความสุข ก็จะไม่มีความทุกข์ตามมา เมื่อเราลงมือก่อนและค่อยมาตระหนักถึงปัญหาที่เราแก้ที่เราทำ ก็จะมีปัญหาอย่างมากมายที่จะคอยกระทบกระทั่งกับบุคคลอื่น และตัวเราด้วย ก็จะทำให้เรามีปัญหากับชีวิต มีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน ก็จะมีความทุกข์ เหมือนกับบทความที่หลวงพ่อชาสุภัทโทท่านได้กล่าวสอนลูกศิษย์ว่า ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยึดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะคอย ทุกข์น้อยเพราะหลุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย เมื่อเรายึด ในสิ่งนั้น เราก็ทุกข์ในสิ่งนั้น เมื่อเราปล่อยในสิ่งนั้น เราก็จะสุขในสิ่งนั้น ฉะนั้นแล้วโรงละครแห่งชีวิตนี้ จึงเป็นสถานที่ให้เราแสดงบทบาทในแต่ละอย่าง แสดงในแต่ละอย่างออกมาให้เราเห็นว่าเราจะเลือกเป็นดาราประเภทไหน ดังภาษาบาลีว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเท่าปัญญาไม่มี ฉะนั้นแล้วบุคคลที่เป็นปัญญาชนมีความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้และเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ย่อมสามารถเป็นบุคคลที่ อันเป็นบุคคลที่มีชีวิตอันประเสริฐ และเป็นบุคคลใช้ชีวิตอย่างผาสุก การที่เราจะแก้ในสิ่งเหล่านี้ แก้ในความโลภความโกรธความหลงได้ เราจะต้องคิดถึงหลักการเหตุและผล คิดถึงหลักการเหตุและผลในสิ่งเหล่านี้คือ เรารู้ว่าเหตุที่มันเกิดแบบนี้ ผลมันจะออกมาแบบไหน เมื่อเรารู้เหตุในกรรมทำชั่วแล้ว เราก็จะรู้ผลที่ออกมาในสิ่งที่ทำชั่ว ถ้าพูดในแบบการที่หยาบๆก็คือการที่เราฝึกจิตใจของตนเอง ฝึกนิสัยของตนเองให้เป็นปัญญาชนให้ได้ และเป็นบุคคลที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และไม่ประมาทในการอยู่กับสังคมของบุคคลอื่น ทำไมกระผมถึงไม่กล่าว ในหัวข้อที่ว่าโลกุตตรธรรม ซึ่งมันเป็นธรรมอันที่พ้นวิสัยของโลกแล้ว กระผมก็จะไม่สามารถปรารภหรือพรรณนาได้ เพราะเราต้องอาศัยหลักการประพฤติปฏิบัติและหลักธรรมชั้นสูง ฉะนั้น ก็ขอฝากทุกคนไว้ว่า ชีวิตเราถ้าจะมีค่า เราก็จะต้องเกิดมาทำหน้าที่อันใดอันหนึ่งให้ถึงที่สุด และหน้าที่การงานที่เราทำนั้นต้องประกอบด้วยการสุจริตและเว้นจากการทุจริตทั้งปวง เราอยากได้อะไร เราปรารถนาสิ่งใด เราต้องหามาด้วยตนเอง ไม่ไปรักไม่ไปขโมยเข้ามา ไม่ไปโจรกรรมเข้ามา เราก็จะลดละความโลภได้ ความโกรธได้ ความหลงได้ ท้ายที่สุดนี้ก็ ขอสรุปเป็นใจความสั้นๆว่า ชีวิตของคนเราจะมีค่า เราก็จะต้องหมั่นตรึกตรองถึงการดำเนินชีวิต และหลักการประพฤติปฏิบัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงสั่งสอนไว้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ได้รับฟังในสิ่งนี้ก็ดี ที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่นี้ก็ดี ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ และปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการเทอญ